วัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่ตุ๊กตาก็พามาดูดอกไม้นะคะ ก็เนี่ยค่ะ ดอกไม้ที่พี่ตุ๊กตาปลูกไว้ค่ะ มีอยู่นิดหน่อยเองค่ะ นิดหน่อยนะคะ ให้เพื่อนๆดูดอกไม้นะคะ ที่พี่ตุ๊กตาปลูกมีอยู่นิดเดียวเอง อยากอวดอยากอวดค่ะ แต่ที่มาไหว้พระนะคะ ไปสวนคุณแม่ค่ะ คุณแม่ปลูกไว้เยอะค่ะ คุณแม่น่ารัก อันนี้ปลูกไว้เป็นเพื่อน คลายเหงาเฉยๆค่ะ สวยๆนะคะ สดชื่นไหมคะ ตัวนี้ก็ ไม้สีเขียวค่ะ ต้นไม้สีเขียว ที่อยู่ในบ้านค่ะ พี่ตุ๊กตาก็ชอบนะคะ ชอบไม้สีเขียวนะคะ สวยไหมเอ่ย ต้นนี้นะคะ ต้นนี้ สองต้นค่ะ ให้เพื่อนๆชมก่อนนะคะ ดอกไม้ในบ้านค่ะ อันนี้ไปขอสวนคุณแม่มาค่ะ สวยไหมคะ ก็ พี่ตุ๊กตาก็ วันนี้ ตอนเช้านะคะ ก็ พี่ตุ๊กตาก็ ทำคลิป ได้ทำคลิปแต่งหน้านะคะ แต่ว่า ไม่สำเร็จค่ะ ทำไปแล้วหลุดอีกแล้วนะคะ ก็คิดถึงเพื่อนๆ พอดียังมีเวลาอยู่วันนี้เงียบๆค่ะ ก็ ยังมีเวลาอยู่ก็เลย จะทำคลิปทำผมง่ายๆให้กับลูกค้านะคะ ให้กับเพื่อนๆนะคะ ไม่มีคลิปลงให้เพื่อนๆ ก็ยัง <laughs> หยุดไม่ได้ค่ะ ก็ไงก็สวัสดีนะคะ พี่ตุ๊กตาค่ะ เจ้าของร้าน TUKTA SALON & BABER นะคะ ก็มาทักทายเพื่อนๆอีกครั้งนะคะ ก็วันนี้ก็จะมา แบบ พอดี ทำผมอะค่ะ แบบง่ายๆค่ะ สไตล์พี่ตุ๊กตานะคะ พี่ตุ๊กตาก็เก็บผมขึ้นไปค่ะ นะคะ ทำแบบง่ายๆค่ะ ก็ อยากให้เพื่อนๆ อยากมาทักทายเพื่อนๆค่ะ ไม่ทราบจะทำ พอดีทำคลิปแต่งหน้าหลุด แต่งหน้าเนี่ย ที่แต่งหน้าเนี่ยค่ะ พอดีทำคลิปแต่งหน้าแล้วหลุดไปก็เลย มาทำแทนค่ะ มาชดเชยให้กับเพื่อนๆนะคะ ก็ ทำคลิปทำผมก็ได้เนาะ ก็ พี่ตุ๊กตาเป็นช่าง พี่ตุ๊กตาก็ ทำเองได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า จะทำให้ เพื่อมาทักทายลูกค้า เผื่อลูกค้า คนไหนเพื่อนๆอยากทำผมเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำได้นะคะ แบบพี่ตุ๊กตาค่ะ หรือถ้าอยาก มาร้านเสริมสวยตุ๊กตาก็มาได้นะคะ พี่ตุ๊กตาก็ยินดีค่ะ ยินดีต้อนรับ แล้วก็ยินดีให้คำแนะนำ ก็ อยากรักษาหน้า หรือว่าทำรักษาบำรุงผม หรืออยากมีเส้นผมสวยอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาได้ค่ะ พี่ตุ๊กตายินดีนะคะ อุ๊ย พี่ตุ๊กตาก็ทำผมเองค่ะ บางที ว่าอยู่ในร้านเวลามีลูกค้าก็ต้องรอลูกค้าเนาะ พอลูกค้ามาเราก็ต้องทำ ก็เลยไม่ได้ไปไหนค่ะ ก็ เซตผมเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบง่ายๆนะคะ สไตล์พี่ตุ๊กตาค่ะ ก็ มาฝากกันค่ะ ฝากเพื่อนๆติดตาม ร้าน TUKTA SALON & BABER ด้วยนะคะ มีอะไรติชมได้นะคะ พี่ตุ๊กตาจะได้ปรับปรุงในคลิปที่ทำลงไปค่ะ แล้วก็ ถ้าพี่ตุ๊กตาไลฟ์สดได้ พี่ตุ๊กตาก็จะ มาคุยใน ไลฟ์สดกัน ทุกๆเย็นที่พี่ตุ๊กตาว่างนะคะ ทุกๆกลางคืนที่พี่ตุ๊กตาว่างค่ะ แต่ว่า ช่วงนี้พี่ตุ๊กตาก็จะทำคลิปให้เพื่อนๆไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบอยากให้พี่ตุ๊กตาทำคลิปอะไรอย่างเงี้ย เพราะพี่ตุ๊กตาเปิดร้านเสริมสวยค่ะ พี่ตุ๊กตาก็มี หลากหลายนะคะ ก็หลากหลายที่ จะทำให้ คุณลูกค้าให้เพื่อนๆได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากชมพี่ตุ๊กตาทำได้ พี่ตุ๊กตาก็จะทำให้ค่ะ แต่ถ้าวันมัน คือลูกค้าก็มีหลากหลาย บางท่านก็แบบว่าไม่ คือไม่ชอบที่จะออกสื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พี่ตุ๊กตาก็ไม่สามารถที่จะเอามาลงให้เพื่อนๆได้ พี่ตุ๊กตาก็จะทำอะไรที่พี่ตุ๊กตาทำได้ แล้วก็มาลงให้เพื่อนๆนะคะ จะได้ไม่ลืมกันค่ะ พี่ตุ๊กตาก็อยากให้ทุกคนติดตาม ยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจให้พี่ตุ๊กตาด้วย กดติดตาม กด Subscribe กดแชร์ กดไลค์ให้พี่ตุ๊กตาด้วยนะคะ พี่ตุ๊กตาจะได้ มา ทำคลิปดีๆให้กับเพื่อนๆค่ะนะคะ แล้วถ้าใครแบบ อยากสวย อยากทำผม อยากทำหน้าให้หน้าอ่อนวัย หรือ สงสัยอะไรอยาก มีอะไรที่พี่ตุ๊กตาพอที่จะแนะนำได้ พี่ตุ๊กตาก็จะแนะนำนะคะ หรือเพื่อนๆมีอะไรที่จะแนะนำพี่ตุ๊กตาก็พี่ตุ๊กตาก็ยินดีนะคะ ร้านพี่ตุ๊กตาก็อยู่ ตำบลหนองมันแดง อำเภอบ้านบึงนะคะ อยู่หมู่ 6 นะคะ ก็ บ้านบึงจังหวัดชลบุรีค่ะ ก็พี่ตุ๊กตาก็ลงสถาน ที่ตั้งไปแล้วนะคะ หรือถ้าสนใจ เรื่องใดๆ เรื่องเสริมสวย หรือว่าเรื่องเครื่องสำอางอะไรก็ตามก็โทรมาได้ที่เบอร์พี่ตุ๊กตาให้นะคะ ถ้า โทรมาหรือว่าเมมเบอร์ก็จะขึ้นนะคะ จะขึ้นไลน์นะคะ ก็ยังไงแล้วก็สอบถามกันมาได้ค่ะ พี่ตุ๊กตายินดีค่ะ แล้วก็แบ่งช่อบนช่ออีกช่อลงไปนะคะ พอได้ทำคลิปให้เพื่อนๆดูแล้ววันไหนไม่ได้ทำก็รู้สึกว่าอยากจะทำ รู้สึกว่าคือกลัวเพื่อนๆจะลืมพี่ตุ๊กตาค่ะ แล้วก็ อยากทำความรู้จักกับเพื่อนๆให้มากกว่านี้นะคะ ก็ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมพี่ตุ๊กตา อย่าลืมร้านเสริมสวย TUKTA SALON & BABER ค่ะ มาแนะนำตัวนะคะ มาบ่อยๆก็อย่าเบื่อกันละ <laughs> นะคะ พี่ตุ๊กตาก็ มีเวลาก็จะหาเวลามาทำให้ค่ะ ทำคลิปใหม่ๆนะคะ ไม่มีคลิปใหม่ก็คลิปเก่าซ้ำๆเมื่อวานลูกค้าให้ทำคลิป ลูกค้ามาทำเล็บนะคะ แล้วก็ให้พี่ตุ๊กตาทำคลิป พี่ตุ๊กตาก็ทำ แต่ว่าพอดีเมื่อวานยุ่งคนไปคนมาหลายคนก็เลยแบบว่าลูกค้าหลายคนมาพี่ตุ๊กตาก็ทำคลิปหลุดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เสียดายค่ะ เดี๋ยววันโอกาสหน้าพี่ตุ๊กตา ลูกค้าให้ทำ เวลาทำเล็บแล้วให้พี่ตุ๊กตาทำคลิป พี่ตุ๊กตาจะทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็เสียดายมากเลยค่ะ พี่ตุ๊กตาเสียดายคลิปทำเล็บมากเลย เล็บลูกค้าสวยมาก เมื่อวานนะคะ แต่วันนี้ก็เลยมาชดเชยด้วยการทำผมให้เพื่อนๆดูค่ะ ปกติ <laughs> ไม่ค่อยขยันเซตผมตัวเองเลยค่ะ ปล่อย ไม่รู้จะสวยให้ใครดู ลูกค้าก็เห็นกันอยู่แล้ว พี่ตุ๊กตาก็แค่นี้แหละ แต่ผู้หญิงอย่าหยุดสวยใช่ไหมคะ พี่ตุ๊กตาก็บอกผู้หญิงอย่าหยุดสวย พี่ตุ๊กตาก็ไม่อยากหยุดสวย ถ้าพี่ตุ๊กตาไม่สวย พี่ตุ๊กตาก็ต้องหยุด แล้วพี่ตุ๊กตาไม่อยากหยุด จริงไหมคะ <laughs> ดูดีขึ้นได้ยังคะ แค่เนี้ย เดี๋ยวนะคะ ใกล้เสร็จแล้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆ ทำได้ก็ทำเวลาที่ไม่ได้ไปหาช่างก็ทำเองได้ แต่ถ้าเพื่อนๆ อยากมาหาพี่ตุ๊กตา พี่ตุ๊กตาก็ยินดีนะคะ มันก็ต้องอาศัยความชำนาญเนาะ พี่ตุ๊กตาก็ทำตามความเคยชิน ทำคลิป ทำผมเนี่ย วันนี้ตั้งใจ เพราะทำ คลิปหลุด2วันแล้วค่ะ เมื่อเช้าก็ทำคลิปแต่งหน้า ไปครึ่งทางหลุดค่ะ ก็เลย แต่งไปแล้ว แต่งเสร็จแล้วถึงหลุด ถึงรู้ว่าหลุดก็เลย ไม่เริ่มใหม่แล้ว เพราะว่าพี่ตุ๊กตาแต่งหน้าวันครั้งเดียวค่ะ ก็แบ่งลงมาอีก ครั้งเดียวค่ะ พี่ตุ๊กตาก็ทำอีกครั้งเดียวก็ อันนี้ค่ะ ไม่ได้คลิปมาทักทายเพื่อนๆ ทำงานไม่เป็นสุขแน่เลยค่ะวันนี้ก็เลยต้องทำให้ได้ค่ะ ไม่ได้คลิปหนึ่งก็ต้องเอาคลิปหนึ่งนะคะ ยังไงฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้กับพี่ตุ๊กตาด้วยนะคะ พี่ตุ๊กตาจะได้ทำคลิปใหม่ๆมาเรื่อยๆค่ะ มานำเสนอนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ้ามีโอกาสนะคะ แวะมาเยี่ยมเยียนพี่ตุ๊กตานะคะ ที่ร้านได้นะคะ ก็พี่ตุ๊กตายินดีต้อนรับค่ะ อยากปรึกษาเรื่องปัญหาเรื่องสวยๆงามๆพี่ตุ๊กตาแนะได้ แล้วก็ สามารถที่จะช่วยได้ค่ะ ในตรงเรื่องสวยๆงามๆนะคะ แต่เรื่องอื่นพี่ตุ๊กตาก็ไม่มีความสามารถค่ะ พี่ตุ๊กตา ชอบแต่เรื่องสวยๆงามๆนะคะ ถ้าคลิปพี่ตุ๊กตามีประโยชน์บ้างหรือทุกมีชอบนะคะ เพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกด ไลค์กด Subscribe กดติดตามให้พี่ตุ๊กตาด้วยนะคะ ถ้ากดติดตาม มีคลิปใหม่ๆเขาจะเด้งขึ้นมาเลยค่ะนะคะ ก็จะได้ติดตามกันนะคะ พี่ตุ๊กตาก็คิดถึงเพื่อนๆ ก็อยากทำคลิป ตอนนี้ยังคุยกัน ไลฟ์ไม่ได้ พี่ตุ๊กตาก็พยายามทำคลิปอยู่นะคะ คลิปหลุดก็ยังทำอีก ก็รู้สึกว่ามันเป็น งานอีกงานหนึ่งที่พี่ตุ๊กตาอยากจะทำ หมายถึงมันมี เป็นงานอะไรที่พี่ตุ๊กตาต้อง รับผิดชอบอีกเรื่องหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะพี่ตุ๊กตาก็ไม่มีอะไรมาก วันวันหนึ่งก็อยู่กับลูกค้า ก็อยู่กับลูกค้ากับเพื่อนๆเนี่ยแหละค่ะ ก็เลยว่ามันก็มีอะไรที่ ที่ใหม่ๆให้พี่ตุ๊กตาทำอีกอย่างหนึ่งพี่ตุ๊กตาก็ประทับใจนะคะ อยากจะทำ แต่พี่ตุ๊กตาก็ไม่ได้เก่งเรื่องคลิปเรื่องอะไรสักเท่าไหร่ แต่ว่าพี่ตุ๊กตาทำแบบธรรมชาตินะคะ ทำแบบธรรมชาติเลยค่ะ ทำคลิปแบบธรรมชาติของพี่ตุ๊กตาที่ทำไม่ได้ตัดต่อนะคะ พี่ตุ๊กตาทำแบบธรรมชาติในการทำเลยค่ะ ไม่เฟคค่ะ ทุกอย่างที่พี่ตุ๊กตาทำคือธรรมชาติของชีวิตพี่ตุ๊กตาค่ะ ต้องใช้เวลานิดนึงเนาะ พี่ตุ๊กตาก็กลัวเวลาจะเกินเยอะนะคะ ถ้าไม่ได้เวลาเขาก็ไม่หยิกนะคะ ทำความร้อนไม่ได้เวลามันก็ไม่หยิก พี่ตุ๊กตาปล่อยไป ก็ต้องมาเริ่มใหม่ก็เลย ทรงผมกับการแต่งหน้าก็สำคัญ หน้าผมสำคัญนะคะ มันช่วยให้บุคลิกเราดีขึ้นค่ะ วันนี้พี่ตุ๊กตาทำคลิปแต่งหน้าหลุดนะคะ พี่ตุ๊กตาก็เลยมาทำชดเชยด้วยกันเซตผมให้เพื่อนๆดูค่ะ จริงๆอันนี้ไม่ได้อยู่ในโครงการเลยนะคะ <laughs> เพราะพี่ตุ๊กตา คือการพี่ตุ๊กตาไม่ได้ คือปกติแล้วไม่ เป็นคนที่ ไม่ เรื่องผมเนี่ยนะคะ ไม่ได้เน้นให้ มาทำให้ลูกค้าไปทำเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าอันนี้คือของแถมค่ะ ชดเชยค่ะ ชดเชยกับการทำผิดพลาดเมื่อเช้าค่ะ นี่นะคะ พี่ตุ๊กตาขอไปหยิบ ครีมเคฟผมหน่อยนะคะ เราก็จะจับ นิดนึงนะคะ พี่ตุ๊กตาก็จะ มัดขึ้นไปนิดนึง ใช้คลิปติดก็ได้นะคะ แต่พี่ตุ๊กตาชอบ ใช้ยางมัดไว้ค่ะ สบายค่ะ เราก็จะจับผมให้มัน เด้งนะคะ นิดนึง ให้มันอยู่ตัวนิดนึงนะคะ แค่นี้ก็ เสร็จแล้วนะคะ พี่ตุ๊กตาก็เซตผมแค่นี้ค่ะ จริงๆใส่ชุดใหม่ไปงานได้เลยนะคะ แค่นี้ค่ะ ก็ ฝากเพื่อนๆนะคะ กดติดตามนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมร้านเสริมสวย TUKTA SALON & BABER ค่ะ ยังไงแล้วถ้าสนใจอยากเสริมสวยหรืออะไรก็ติดต่อมาทางเบอร์ที่พี่ตุ๊กตาไว้ในเพจนะคะ แล้วก็ ไม่ว่าจะอยากได้เครื่องสำอางหรือว่าอยากจะมาเสริมสวยในร้านเราตอนนี้เรามีโปรโมชั่นอยู่นะคะ ราคาย่อมเยาค่ะ ลูกค้าก็เชิญลูกค้าได้นะคะ คือกดเบอร์โทรพี่ตุ๊กตาลงไปก็จะมีไลน์นะคะ สอบถามได้นะคะ มีอะไรก็สอบถามพี่ตุ๊กตาได้ วันนี้พี่ตุ๊กตาก็มา แล้วก็อย่าลืมฝากเพจ ร้าน TUKTA SALON & BABER YouTube นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้พี่ตุ๊กตาด้วยนะคะ พี่ตุ๊กตาจะได้มีกำลังใจทำคลิปสวยทำคลิปดีๆมาเพื่อมาฝากเพื่อนๆนะคะ วันนี้พี่ตุ๊กตาก็ มาเซอร์ไพรส์เพื่อนๆแค่นี้นะคะ ก็วันนี้พี่ตุ๊กตาก็ขอ ลาไปก่อนนะคะ วันหน้าพบกันใหม่นะคะ ก็อย่าลืมร้านเสริมสวย TUKTA SALON & BABER นะคะ อย่าลืมพี่ตุ๊กตาค่ะ สวัสดีค่ะ